ที่สังเกต ใหม่ๆยังทำไม่ค่อยได้ เราสังเกตที่จิตไว้ เสียงฟังพระอาจารย์อยู่ที่หู สังเกตที่หูไว้ได้ยินเสียง แล้วค่อยๆเลื่อนมาที่จิตเบาๆเลื่อนมาแค่ขณะเดียว หรือไม่ว่าทำงานอยู่มองใครอยู่ ตามองอยู่เลื่อนลงมาที่จิตขณะเดียว ก็คือกลับมารู้สึกนะแต่เอาแค่ขณะเดียว ยังไม่ต้องกังวลว่าดูต่อเนื่องนานๆไม่ต้องเอาขณะเดียว พอเราทำแค่ขณะเดียวเนี่ยมันจะรู้สึกว่าทำง่ายเพราะเอาแค่ขณะเดียว แล้วลองทดสอบเดี๋ยวนี้เลย ขณะที่ฟังอยู่ ค่อยๆน้อมมาที่จิตกลางหน้าอกเบาๆ พอน้อมที่จิตกลางหน้าอกเบาๆแล้วก็เลื่อนกลับมาฟังเบาๆที่หู เหมือนลูกตุ้มนาฬิกาเนี่ยที่แกว่งไปซ้ายแกว่งไปขวา ปล่อยให้มันแกว่งไปเอง เราฟังเสียงที่หูอยู่ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนมาที่จิตเบาๆแล้วก็เลื่อนไปที่หูเบาๆหรือมองอยู่เลื่อนมาที่จิตเบาๆเลื่อนไปที่หูเบาๆลองทดสอบทำอย่างนี้ไปขณะฟัง ปกติให้สังเกต เรามองไปคิดไป ฟังไปคิดไป แต่ตอนนี้ เรามองไปดูจิตไป ฟังไป ดูจิตไป พอมันจะเผลอไปคิดอะไรก็ตามมันก็แค่ช่วงไม่กี่วินาที ตรวจข้างนอกที่หูอยู่ ตรวจข้างในที่จิต แล้วก็มาตรวจข้างนอก เขาเรียกว่าเห็นเป็นภายในบ้าง เห็นเป็นภายนอกบ้าง เห็นทั้งภายในและภายนอกบ้าง คือพอเราตรวจปุ๊บมันก็กระทบปุ๊บที่หู ปุ๊บกระทบที่จิต นี่เขาเรียกเราอยู่ในฐานจากฐานจิตในจิต เราถอยกลับมาฐานเวทนาในเวทนา คืออาศัยผัสสะข้างนอกและอาศัยผัสสะกระทบข้างใน เหมือนกับคนเล่นกีฬาเนี่ยเราต้องวอร์มก่อน ถ้าเราวิ่งเลยเนี่ยเส้นมันจะยึดแต่พอเราได้วอร์มร่างกายหน่อยเขาเรียกว่าเตรียมพร้อม เวลาเล่นจะรู้สึกสบายขึ้นเพราะกล้ามเนื้อได้เตรียมพร้อม เช่นเดียวกันพอเราดูจิตเรายังไม่ได้ฝึกจนชำนาญตลอด ตัวความคิดต่างๆมันจะแทรกเข้ามาเยอะมากแล้วเราจะรู้สึกว่าหุ้ยนั่งไม่ได้เลยชุลมุน ทั้งที่จริงๆมันก็ไม่เป็นไรแหละแต่ว่าเราจะมีกำลังใจทำต่อเนี่ยไม่ค่อยได้แต่พอเราใช้ตรงนี้ถอยมาฐานเวทนาในเวทนา ฟังอยู่ลองทดสอบสังเกตที่หูบ้าง กระทบมาที่จิตบ้าง สังเกตที่หูเบาๆปุ๊บ เข้ามาที่จิตเบาๆปล่อยให้มันแกว่งไปเอง เขาเรียกว่าถึงที่อยู่ที่หูข้างนอกก็ไม่ไปติดข้างนอก กระทบมาที่จิตถึงอยู่ข้างในก็ไม่ติดข้างใน พอเห็นอยู่อย่างนี้ขณะที่ฟังไม่ว่าจะดูมือถือ ตามองแล้วเลื่อนเบาๆเข้าข้างใน และสังเกตว่าในการมองนั้นเป็นอย่างไร ในการฟังนั้นเป็นอย่างไร ถึงมีความคิดมันแทรกเข้ามาเราจะเห็นว่าเอ๊ะ เวลาความคิดแทรกเข้ามาปกติปจิตมันก็ไปเกาะในความคิดมันเป็นเราคิด หลายๆคนชอบบอกว่า มันเผลอคิดไปเรื่อยครับเผลอคิดไปยาวเลย เวลาพูดเนี่ยให้สังเกตว่าพูดด้วยการยึดติดว่าเป็นเรา พอพูดปุ๊บก็โดนมันมัดเลย พอพูดปุ๊บก็ยึดว่าเป็นเราคิด ยึดว่าเป็นเราเผลอคิด แต่ถ้าเห็นความจริงปุ๊บว่าถึงมันคิดความคิดมันก็คิดของมัน พอฟังอยู่สังเกตตรงนี้ไปเรื่อยๆนะ สังเกตที่จิตบ้างตามองบ้าง ยืนอยู่ทำงานอยู่ สังเกตที่จิตบ้าง ที่ตามองบ้าง ฟังอยู่ได้ยินอยู่สังเกตที่จิตอยู่ ไม่มองไปคิดไปไม่ได้ฟังไปคิดไป พอสังเกตอยู่อย่างนี้เราจะเห็นว่า ตัวความคิดพวกนี้มันก็เหมือนเป็น AI ความคิดมันเป็นแค่ผู้ช่วยให้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจเราให้กำลังมันจนชิน ใช้งานมันเพราะมันเก่งความคิดมันดี ใช้ไปใช้มาความคิดมันก็ครอบงำจิต เราให้อำนาจความคิดเสมือนเป็นตัวเราเขาเรียกว่ายึดถือว่าเป็นตัวเรา พระพุทธองค์ถึงให้เห็นความจริงว่า มันไม่ใช่ตัวเรา มันเป็นสิ่งปรุงแต่ง อย่ายึดถือมาเป็นตัวเรา แล้วคนทั้งหลายยึดแล้วเป็นยังไง พอยึดเอาความคิดมันเป็นตัวเรา เวลาเกิดความคิดเกิดความกังวลอะไรก็ตาม ทีแรกๆคิดเรื่องงานเรื่องอะไรก็ดีเพราะใช้ความคิด แต่พอความคิดมันหงุดหงิดเพราะว่าคนนี้ทำไม่ได้ดั่งใจ คิดไม่พอใจคิดอะไรก็ตามน้อยใจเสียใจ ให้สังเกตดูว่า เราก็ยึดว่าเป็นเราน้อยใจ เราเสียใจเราโกรธ เราลืมเป้าหมายดั้งเดิมว่าจริงๆแล้วความคิดมันเป็นแค่ผู้ช่วย เราไม่ต้องการจะโกรธไม่ต้องการทะเลาะกับพ่อแม่ ไม่ต้องการจะเกลียดใคร เพราะเกลียดแล้วเราก็ทุกข์นอนไม่หลับแต่มันก็โกรธก็เกลียดก็น้อยใจเสียใจ ทะเลาะกับคนที่เรารัก แต่พอเราฝึกจิตเราเห็นความจริงว่า มันไม่ใช่เราเราห้ามมันไม่ได้ พอเข้าใจอย่างนั้นปุ๊บเราคลายการยึดติด เราก็ใช้มันได้ปกติแต่ไม่ได้ยึดว่าเป็นตัวเรา ข้อมูลไหนใช้ได้ก็เอามาใช้ทำงาน แต่โลภโกรธหลงเป็นข้อมูลที่ใช้ไม่ได้ก็ไม่เอามาใช้เพราะว่าผู้ช่วยที่ให้ข้อมูลนี้เราไม่เอา เหมือนผู้ช่วยบอกว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้เพราะคนนู้นคนนี้เราก็บอกว่าขอเนื้องาน ขอแค่เนื้องานไม่ต้องการว่าหงุดหงิดใคร เราน้อมไปแค่นี้ปุ๊บแทนที่มันคิดไล่เราเรากลับย้อนกลับมัน มันจะหมดกำลัง